สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทางมาที่ บ้านลังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็พอดีเป็นทางที่ว่าเราจะ ผ่านไปพอดีเนาะเราก็เลยแวะขึ้นมา เบิ่งเนาะที่ว่าเป็นบ้านหนึ่งที่ว่า ห่างไกลซอกหลีกจากตัวเมืองเนาะ ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ว่าน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฉะนั้นบ่าวอ้วนก็จะได้แวะขึ้น ไปเบิ่งเนาะ เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของชาวบ้านแห่งนี้เนาะบ่าวอ้วนก็สิได้นำว่าท่านผู้ชมนี่ เลาะขึ้นไปเบิ่งเบิ่งเนาะ นี่พี่น้องเนาะ ทางที่ว่าเราขึ้นมาพี่น้อง ทางใหญ่จะจะอยู่ใต้หั่นพี่น้องเนาะตัวนี้สิเป็นทางขึ้นมายุ่งยากกันดารที่สุดแม่พี่น้อง ถ้าฝนตกนี่กลับบ่ได้เลยนี่ เส้นนี้จะเที่ยวขึ้นมาหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ นี่ แล้วนี่ก็บรรยากาศภายในบ้านก็ถือว่าเงียบ เนาะเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ออกไป ทำการผลิต เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพี่น้องเนาะ อ่า เอ่อก็พอดีเห็นที่ว่าเป็นพ่อเฒ่าเนาะอยู่นี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นั่นเนาะ สบายดีพ่อเฒ่าเนาะ
จ้า
สบายดี
ได้
เอ
ไปยังมา
อ เฮ็ดหยังพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอยู่อันนี้ จักตอกว่ะ
ตักตอกตอกขวด
เอ อเฒ่าสานหยัง
เออเขา ตัดขวด ตัดขวดขวดหนึ่งข้าว
เออพ่อเฒ่าจักจักไม้ตอกนี่เฮ็ดหวดอ่ะ
อืมเจ้า
พี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นจักตอกสานหวด
การ
สานหวดข้าวเนาะ
จ้า
อ๋อ
ไปยังมา
อ่าก็คือว่าลูกได้ผ่านมาแถวนี้เนาะลูกก็ เลยสิแวะขึ้น มาเบิ่งหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ
จ้า
มาเบิ่งการดำรงชีวิตของชาวบ้านเนาะ เอ่อ อันนี้เป็นหมู่บ้าน บ้านบ้านลังเนาะ เป็นบ้านลังเป็นพี่น้อง
บ่บ่ฮู้ก็ถามบ่งามบ่แต้มก็ว่ามัน
เอ่อ
คนเวียดคน
แม่นแหละเนาะ หมู่บ้านเรานี่เป็นชนเผ่าหยังเกาะ
คนพอละเมต
เผ่าละเมดเนาะ
เจ้า
เออพี่น้อง
คนพอละเมต
เป็นชนเผ่าละเมดเนาะ
เจ้า
แล้วอยู่บ้านเรานี่มีมีจักครอบครัวครับมีหลายบ่
เก้าสิบปลาย
เก้าสิบปลายครอบครัว
เจ้า
ก็บ้านใหญ่อยู่เนาะ
เจ้า ตั้งตั้งเพิ่นก็ฮอดเพิ่นตั้งลุ่มนั้นก็ฮอดตั้งลุ่มตั้งหัวบ้านนั่นพู้นฮอดเพิ่น
เออเนี่ยเดี๋ยวนี้จะขึ้นไปเทิงเต็มเนาะอ๋อ
เออ ให้ อ่า
อยากมาถามเบิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับ ชีวิตการเป็นอยู่ของชาวบ้านเนาะก็คือชาวบ้านแถบนี้ปกติเขาเจ้า
เจ้า
ทำมาหากินจั่งใดก็พอ
เจ้า
อ่า
กิน เอ่อส่วนหลายเฮ็ดนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
เจ้า
อ๋อ
ไร่นี่เฮ็ดเล่นได้ส่วนหลายมันนา
อ๋อส่วนหลายแม่นนาเนาะ
เจ้า นา ปีนี้ก็มันว่าลำบากมันน้ำมันแพง
โอ้ น้ำมันแพงเนาะ
เจ้า
เฮ็ดนาก็ลำบากเนาะ
ลิตรลิตรหนึ่งซาว ซาวเจ็ดซาวแปดพัน
โอ้
แต่บ่เต็มลิตร
อืมๆๆ ตัวนี้สานสานหวดสานหวดนึ่งข้าวขายนี่สานขาย
สาม สามหนึ่งเข้าก็มีหลายก็ขาย
พ่อเฒ่าสานขายหน่วยหนึ่งเท่าใด
เอ่อห้าพันกีบก็สิบบางบ่อนก็สิบพัน อันใหญ่อันน้อย
เออตามแต่หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนาะ
เจ้า ตามอันใหญ่อันน้อย
สานสานแต่หวดข้าวอะอย่างอื่นบ่สานอะ
อันอันพวด
ว่าสานพ่อเฒ่าสานสานแต่หวดข้าวอะอย่างอื่นบ่สานอะ
อ่า อันอันอื่นก็สร้าง
เออสานเนาะเป็นแอปข้าวแอปหยังก็สานเนาะ
เจ้า เออเจ้าเป็นแอปเขาเป็นหยังก็สร้างได้หมด
โอ้ดุมันเนาะ โอ้พ่อเฒ่านี่แสดงว่าสานได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ
เออได้หมด
โอ้ดุมันอีหลีเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แต่บ่สร้างบ่สร้างตีผ้า
ช่างตีผ้า
บ่เออ
อ๋อ <laughs>
กันอันอื่นนี่เฮ็ดได้หมด
เออๆๆๆ
เป็นยางก็เป็นหยังก็เฮ็ดได้หมด
โอ้
บ่สร้างก็ตีผ้า
เจ้าๆๆๆบ่ช่างตีผ้าเนาะ
อืม
อาๆรบกวนพ่อเท่านี้เด้อขอบใจเด้อ
เจ้า
ลูกสิได้ไปเลาะเบิ่งตามในหมู่บ้านก่อนเนาะ
เจ้า
เนี่ยพ่ออ้วนขึ้นมาก็ที่ว่า จอบพ่อเฒ่าเพิ่น อยู่เนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นก็ได้จักตอก ที่ว่าจะสานสานหวดข้าวสานแม่นหยังเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นประเภทเรื่อง จักสานนี่เป็นหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง เพิ่นเว้าเนาะบ่ช่างแต่ว่า ตีผ้าอย่างเดียวเนาะ นี่หมู่บ้านเขาจะซอกแซกลงไปหลุมอยู่ใต้นี่ก็จะมีพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นอยู่ใต้ก็จะมีสองสามหลังคาเรือนอยู่ใต้เนาะ หมู่บ้านแห่งนี้ก็เออพี่น้อง จะเป็นหมู่บ้านน้อยอยู่ห่างไกลตัวเมืองก็แต่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าอุดมสมบูรณ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราจะสังเกตเห็นที่ว่าเป็นเรือนพี่น้อง เรือนทุกหลังก็เครื่องถาวรหมดพี่น้องเนาะนี่จะขึ้นแป้นฝาแป้นก็มุงกับเบื้องมุงหยังเนาะ จะเริ่มก่อก็มีเนาะ นี่นี่ก็จะเป็นภาคส่วนที่ว่าชาวบ้านเนาะสบายดีแม่เฒ่าสบายดีสบายดีเนาะสบายดีเออ
เอออัน
อันนี้ก็จะเป็นคือที่ว่าเป็นชาวบ้านคือเป็นผู้เฒ่าเนาะที่เจ้าเฝ้าเรือนพี่น้องจากนั้นก็จะเป็นบ่าวไทดำกับบ่าวลีเนาะนี่
ภาษาท้องถิ่นก็เอิ้นว่าตังอูเนาะ
สำบายดีพี่น้อง
อ้าวคือว่าเอาหยังดอกไม้ว่ะ
ดอกจำปาหอม เขตเราบ่มี
จำปา จำปาหอมผู้ดอยอ่ะ
เขตเราบ่มีเลย เออ หอม
<laughs> เบาลีดอกไม้ตกอ่าพี่น้องเนาะสะอาดสะอ้างดีเนาะหมู่บ้านแห่งนี้เนาะนี่ตัวนี้จะไปสุดอยู่ตัวนั้นเนาะหมู่บ้านเนี่ยเนาะมีต้นมะพร้าวหลายๆพี่น้องนี่ตัวนี้เขาจะตั้งแบงทางตั้งเรียนกันมาเลยเนาะนี่ตั้งเจ้าจะได้ตั้งเสมอกันเลยงามขนาดเนาะเรือนเนาะชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมดพี่น้องอืมเขาจะตั้งเป็นแถวอย่างสวยงามเลยพี่น้องเรือนนะตัวนี้น่าจะเป็นจุดใจกลางของบ้านพี่น้องเนาะเขาจะสังเกตมันจะมีโทรโข่งเนาะนี่ก็จะตั้งอยู่จุดใจกลางมันจะสูงนิดนึงเนาะนี่ มานี่ก็จะได้มีที่ว่าร้านขายเครื่องพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อสบายดี
ครับสบายดี
เออ เฮ็ดหยังอยู่นี่ กำลังเฮ็ดหยัง
<laughs> ไปอยู่ ขายเครื่องเฝ้าเจ้า
เฝ้าเฝ้าขายเครื่องเนาะ โอ้ เฒ่าเพิ่นเฝ้าร้านนี่ร้านขายเครื่องเนาะ นี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่อง หมดหมู่บ้านนี่ขายแต่บ่อนเดียวเนี่ย
สอง
สองบ่อน
เจ้าสามแยกคัน ลูกสายไข่
อ๋ออยู่อยู่ใต้อะเนาะ
เจ้า
อ๋อ หมดหมู่บ้านนี่ขายสองร้านพี่น้องอยู่ทางแยง ทางแบงขึ้นมานี่มีบ่อนหนึ่ง แล้วขึ้นมาอยู่ในบ้านนี่มีบ่อนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นจะได้ขายน้ำมันเด้พี่น้อง จะขายน้ำมันเพราะว่า มันจะอยู่ข้างไกลตัวเมืองเขาเจ้าจะได้ปั่น ปั่นใส่เตาลิตรพี่น้องนี่ขายแบบดั้งเดิมเนี่ยพี่น้องเนาะนี่ เป็นลิตรเป็นลิตรอยู่นี่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลิตรหนึ่งอ่ะ
เลขหนึ่ง
ขาย
สาห้า
ยี่สิบห้าพันโอ้พี่น้อง
เจ้า
ลิตรหนึ่งยี่สิบห้าพันตุกหนึ่งตัวนี้พี่น้องเนาะ เพิ่นขายโอ้ หาขอบใจขอบใจพ่อขอบใจ
โอเค
นี่บ่อ้วนก็จะได้พา ท่านผู้ชมนี่เลาะขึ้นมาเทิงมาตึมเนาะ เอ้าอุดมสมบูรณ์ดีๆพี่น้อง เพื่อนก็มีแต่หลังงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเกือเป็ดเกือไก่หอยนก นี่พี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์เนาะนี่ นก ผู้เฒ่าเพิ่นเอาข้าว เอาข้าวหวานมันกินบ่ กินเนาะโอ้พี่น้อง ก็จะใช้วิถีชีวิตแบบธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะ นั่นแหละพี่น้องหมู่บ้าน ฝนก็กำลังสิตกพี่น้องฟ้าร้องครึ้งๆอยู่เนาะ นี่ ชาวบ้านก็น่าจะออกไปที่ว่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนหมดเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นเลยเนาะ เงียบเหงาทั้งหมู่บ้านเลยพี่น้อง ก็น่าจะสุดอยู่ที่บ่อนนี้เนาะหมู่บ้านแห่งนี้เนาะนี่ เทิงนั้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนั้นจะเป็นโรงเรียน เป็นโรงเรียนของหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ นี่ สุดหมดนี่บ้านแห่งนี้เนาะมันจะหมดบ่นี้เนาะเนาะ สบายดี <laughs> แม่เฒ่ากำลังเฮ็ดหยังนี่ หยิบหยังนี่
หยิบเป่า
หยิบเป่า
อืม
หยิบหยิบเฮ็ดหยิบเฮ็ดธงนี่วะ
บ่หยิบเป่าใส่เข้าในใหญ่
หยิบเป่าใส่ข้าว
อืม
มันขาดวะ
นี่ลูกเก็ด
โอ
เก็ด้
พี่น้องแม่เฒ่าเพิ่นหยิบเป่า
<laughs>
เป่าหนูกัดแล้วหยิบตามมันเนาะ
อืม เออ
โอ
ใส่เข้า
้ ใส่ข้าวเนาะ
อืมเมื่อแน่
พี่น้อง เป่าขาดก็เลยหยิบเป่าพี่น้องเนาะ
<laughs>
หมู่บ้านอันนี้มัน สุดบ่นี้เนาะ
ด่าโอเค
อันนั้นแม่นโรงเรียนแล้วเนาะ หมู่บ้านนี่ถือว่าหมดสุดกับบ่อนนี้แล้วเนาะ ต่อต่อเมื่อบ่มีแล้วติ
ยังสองสามหลัง
อ๋อ
ใหญ่ออกลูกหลาน
อืมๆอ่าขอบใจขอบใจ
เออ ออก <laughs> เออ
<laughs>
<laughs>
อ่าคือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการที่ว่า มาเลาะเบิ่งหมู่บ้านแห่งนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็ได้นำพาท่านผู้ชมได้เลาะเบิ่ง ก็ถือว่ามันสุดเลยเนาะหมู่บ้านเนาะ นี่ โอเคเพื่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วน ก็สิได้ พาพี่พาน้องพาท่านผู้ชมนี่เบิ่งคร่าวๆไปส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มืดฝนมาเพิ่นแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วน ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไส เราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับบ่าวอ้วนทายในคลิปต่อไปเพื่อนแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวอ้วนต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง